ปูนแดงพี่น้องไงอยู่พี่กับนักนวงทวงในและคงราคานี่ก็ได้สอบละเก้าสิบกว่าสตมาๆมาสร้างบมากมือนี้พี่น้องไงเป็นวัดอาทิตย์มื่อนี้เนาะมืออื่นพูดหละสร้างพันสีเข่ามาดําเนินการ3ิ3สามสองสามสี่สามสิบหกสามสิบแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่ส แปดห้าสิโด,โดยเอาเก็บไว้โดยขอบใจเด้อโดยเนาะเอาขอบใจทางเมนันสิดิเพ,พ,พิ่นผู้แลพี่น้องเงนาะเพิ่นนั่งเบิ่งนั่งสมเจ้าอยู่ตอนนี้อา่าเมนันสิดิจันททวีพี่น้อง,งอยู่ทางพังไทยเด้อมเมเพิ่อนห่วมปิ่นเจ้าภาพทางอาา่าคาเฮ็ดบันไดให้เจ้าว่าซั่นไอทางนอกก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อเมทางฟังไทยคณะที่เมตตาและเอ็นดูน้องคณนะ โดยน้องขอให้เพิ่อนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแห้งตลอดปลอดภัยเด,อด้อจะนี่ต่อไป <No. S 1> โดยสาธุ ีน้องไงนาะรถจนเงืองดินบล็อกเต็มหลังรถกับปูนพี่น้องไงมือนี่นาอทางบจันกะได้นำทรงเข้ามาหอดจอดถึงเพือนซานของทางน้องนางเรียบร้อยแล้วพี่น้องไงนาะเอาพี่น้องเนาะอนอื่นเด้อกราบทักทายสบายดีสบายดี่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีมูเพื่อนกันเบ้อสุขสุขคนพี่น้องง พบเจอกันคือเก่ามื่อนี้เนาะยังบ่ทันได้หวนขึ้นกลับบ้านเธอพี่น้งงองเลยอ้ต่อเนาะอาจจะได้ต่อเวลาเวลาอีกด้วหนึ่งพี่น้งงองเลยเพราะว่าอ่ายังบ่ทันได้เก็บการเก็บงานใช่เนาะมารอบนี้กับมอแตอร์อยู่ทางเฮือนของผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะพอคำพอ้องต่ตอนนี้กัคือสำเร็จสิจส้นเรียบร้อยไปแล้วพี่น้องเลยเนาะ เออทรงสักการแล้วก็มอบข่าวมอบคอบงให้เพิ่อนละอย่างไรเนี่ยพี่น้องเลยเนาะอ่ะขอ,ขอบคุณขอบคุณเบิร์สุขสุขคนพี่น้องเลยที่ติดตามแล้วก็ให้กําลังใจครอบครัวของเราแล้วก็ทําบุญทําทานนําเนาะพี่น้องเนาะเอาโมนี้เป็นอีกเคสพี่น้องเลยเป็นอีกท่านมอบหมายทางบริจันทร์มาเป็นสะพานบุญพี่น,อนอ้องเนาะโมนี้นั่นก็คือแม่ นั่นสิดิเดอพี่น้องเดอ้อขอบบุญขอบคุณในลายนเนาะหม้อใหม่ทางวรจันซรรื้อดินบล็อกกับปูนพี่น้องเลยเมื่อนี้อ่าโตโดดจนเงือเนาะเอ้าเม่อว่าอะไรใหญ่กันห้างพี่น้องเอาดินบล็อกกับปูนล,ลงสก้อนบัดที่นี่จังวากันพี่น้องเลยโอ้ยอากาศห่อนขักขนาดพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้อง,งอเองเนาะอ้าโต พี่ตัดภาพมาทางนี้เอิญทางผู้เป็นพ่อน้องนางเนาะสบายดีไอเด้อสบายดีฮ้อนเนาะฮ้อนคักฮ้อนคักพี่น้องเลยเออเอ,อเอาเอาอันกองไว้อันนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวจังคนไปพี่น้องกันลดไปบบฮอดเนานะเออขอโทษขออภัยเอาปูนลูกก้อนก็ได้มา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 ซอยกันซอยกันมืาอนี้พี่น้องเลยพี่นนเฮ้อคือโบหนาแดงมาืาอนีขึ้นหน้าขาว <laughs> เอาะสบายดีเดอ้อสบายดีเดอ้อสบายดีเนาะอากาศฮ้อนเนาะฮ้<ด>อนคักีดีมื้อนี้ามาเพ่มาหามซอยพ่อพี่ฮะ <laughs> แบบุพ <laughs> เพุ่แบบพเพห่วยบุพเพกับเพลเอาแล้วเนาะพี่น้งนองเนาะพี่ปูนแดงพี่น้องเลยอยู่พี่กับนักนวงทรวงในและคงราคานี่ก็ได้สอบรัเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ปูยี่น้อง,งเลย เนาะปวดภูอ่านี้เป็นดินบล็อกเนาะจำนวน60ก้อนเออเข้าข่อยได้โหลดข่อยได้เัรอเออยน่ได้หนิเอาไว้นี่ก็ได้เนาะเออเอาไว้เอาลงมือกอนก็ได้เดี๋ยวท่าเจ้าจังกองไว้มาเลยอ้โหเด้อจังเลยอ่รถจนเงื่งได้พี่น้องเลยเนาะมาหอดจอดถึงเพื่อนในเด้อบริสันทพี่น้องเลยอ่าพอดีทางไอ้สร้างเพิ่นบ่บอกไอ้เมื่อไหรเนอเพิ่นบ่ว่า หกสิบก้อนบ่เพิน่นว่าเนี่ยเอเยเอแล้วเอาหกสิบพี่น้องนับเบิ่งน้ำเด้อเพิ่นเอาขึ้นสิพอบ่เออ,อ,อการหกสิบกระปูนซองซองอ่าสอบเนาะอาจสี่พงสิพ่ออยู่ว่าสันพี่น้องเลยอ่าถ้าจังใดก็แต่ว่ามันโตัวทรายเหละเนาะไอหาก,กวดเอาน้ำได้บอ อ๋อมีแล้วบอโอเคโอเคใช่พี่น้องไงน <g ül üyor> เ,เานาะเออ <g ül üyor> มีทรายเด้วกับซัแล้วแล้วสันนี้เน <g ül üyor> มาะมามามาสร้างบ่มากมือนี้พี่น้องไงเป็นวัดอาทิตย์มือนี้เนาะมืออื่นพูดหละสร้างเพลินสีเข่ามาดําเนินการอ่ามีแต่ว่าบอกเพลินเลยเนาะอ่าไม่ไม่ไม่อย่างมันมีแล้วบอกไอ้ <g ül üyor> บันนงบันไดน,นี่ย <g ül üyor> ังอยู่ อนี่เด้พวกทรงพวกเสานี่เด้สัอันนี้อันนี้โบได้บ่นี่ตัวนี้ไม่เปืโอ้ไม่เปื่อยมันบาดเอาไม่ได้นี่แหละมันโบได้เนาะไม่เปื่อยมันมันเป็นเ่อมันเบาเนาะมันเบาแล้วก็มันเออดอกไวเอราะว่าเฮ็ดเทสกันได้นี่ปาดนี่เท่ายเพาะยาว่ามแสนสามแสนแล้วบ่เลยบ่เออทั้งทั้งเห็ดทั้งปาดบ่ละเธอเธอเพิ่นปาดให้แล้ว๋อปาดไม่ให้ซะเสือ โอ้โดยโดย,โดยสามแสนหรือว,ว่าหาร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะปาดเมยมันเนาะปาดเอ่อปาดเมยบันไดปาดเมย์ปาดลูกมันอะไรแล้เนาะโ,โอเคโอเคอ่อนับเบางเนืน้อบ,บ้างนับเบางน้ำกันพอบเดียวสามแสนอ่าสั้นเดียวประจันสีเอาเงินเมย์เพิ่น ใจใเลยเนาะไอเพิ่นปาดเลยเลยไอยเด้อเออเจ้าของที่นี่บ่ผู้บรอจัดเนยเออมือสังหารคนนีน้เนาะใช่เหตุที่ใส่เสื้อนานๆนี่กับโมเมนยังได้พี่น้องเลยเนาะมันห้อนนะกะศัยเป็นว่าเพื่อมันออกภายในเนี่ยมันชีเย็นเนาะถ้าไปเห็ดคือเสื้อนังคือตู้พ่อเจ้านี่ห้อนไปนะพี่น้องไว้เนาะ Long, long phi nhung ngay. Loi nó vẫn đau bụng nhuốm pháo bosanang. No bụng nháp hả ว้าวไปเลยเลยว้นาเป็นแต่ข้าหัหน้าเป็นแต่ข้าอันนี้ว้าแท้บ่นี่ว้าแท้บ่เป็นหันหนึ่งเลว้าว้ไอ้กัวอะไรกัวนี่เอาแท้แหละอีดีนะอันีไปหเี่วไปเลยเนาะโอ้แมเป็นนะมเป็นัดีบ้ามเป็นมได้ตั้งว่าอ๋อ่นี่ โอ้เมนบ่นับลองลองนับปังยุนนับปังยุนเมนดีบ่บุญนี่แล้วบ่ดีบ่หมอเมื่อไหนเห็นนับไอแผ่นอะลูซิงขึ้นนับได้อยู่ฮะหอดชิบนับไม่เมื่อเนิ่นยังนับไม่อยู่หอดอยู่ว่าสิบสาวลองนับเบิ้งแล้วเบิ้งนับอ่าโอเคนับปังยุนมันสี่หอดบ่นับหอดล้อยอยู่บ่สองสี่หกเออแปดสิบสอง

ซ้ำาซกซ1 3เพ3ยสแปดซเกาเมอามสี่หาหกเสอ้าไปสิหกแปดหาชิเฮ้สองหักสี่หหกสองเอาสคนนับสองคนนับยังมาทงกันอยู่บาทนี่ห2อเว่าโมแม่น่าไมเออเบิ้งคอยนับบาทนี่ไหม เออคอยนับคอยชินับเ่อสองสี่หกแปดสิบองสิบ่สิบกสิบแปดสาวสสองส้าสี่ส้าหกส้าแปดสามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปด่สิบสี่สิบสี่องสี่สี่สี่หกสาสี่แปดห้าสิบห้าสอ้าส่ห้าสิบกห้าสิบแปดหิบ โอ้ยสาวสองคนนับกันยังโมซึ่งันคู่โอ้ยสองชิ้นาสองโอ้ยเพิ่นนับเพิ่นเฮ็ดให้คักเรียบร้อยแล้วเออเพิ่นบูเดีอให้เจ้าดอกเนาะก้อนละสามพันสองร้อยกรีดเป็นยังไงเนาะเป็นเงินบาทที่ชักจักบาทดนี่เนาะก้อนเอ่อเกือบจะเข้าหาบาทส่วนเจัาเนาะ เกือบหาบาทพี่น้ายไงแม่แหละเนาะก่อนหนึ่งโตเป็นดินบล็อกเนาะอ่าเจ้าสีเฮ็ดจะขันกอยละอันใดจักนเฮ็ดคือกันเฮ็ดอคือกันน่องอันซุกด่นบล็อกดยไหนสิสามขันเนาะสามบอกคือสองสามเนาะเพราะว่าต้องเฮ็ดปิ้นขึ้นยางขึ้นไปซี่อีกพี่น้ายไงแ,แต่ว่าทางเบาจรัรหาซื้อลูกติ่งบุมีน้องละเฮ็ดดีได้ก่านี่ เอาเป็นแบบอื่นได้บ่เอาเป็นพวกไม้ได้บ่เอาไม้เขาเออไม้เป็นเขาเอาตอกนะให้เป็นลูกติิงมั้ยนะแทนลูกตริงใช่ไหมน้องผ <laughs> ูโโ้าย <laughs> เนาะเดี๋ยวว่าอาจารย์ที่ในน้ำทางาสร้างเพิ่น,นให้เพิ่นเฮ็ดเนาะให้เพิ่นกบเพิ่นเราอะไรให้ให้มันเป็นตัวใหญ่มัน้ะนะเอาไม้ตัวไม,มไม่น่าสิบสองนะนั่นไงเพราะว่าไม่เสียใจที่ว่ามันคานอีกคาน้นึ่งเวลาอยู่อ,อืม แต่ว่าเมย์มันเราจะซื้อมาแล้ววานนี้เราพอเพิ่นเนี่ยนะยังจะลูกลูกบุีเออเนาะกินข่าแล้วมื้อนี้ยังบันทันกินเข้าที่อ้าวว่าสิมากินเข้าน้ำหนึ่งเข้าเพื่ออยู่บ่นี้เพื่อฮะหนึ่งเพื่ออยู่เพื่ออยู่เนาะมีอยู่เนาะข่าเนาะออเดือนกับเข้านี่อยากอยู่เลยพี่น้องไอ้ทางบุญเพื่อนมีโยเมื้อนี้พี่น้องเลยซื้อลายยางอยมาเนาะแต่บ่มีเข้าแต่บุมีเข่า เ,เดี๋ยวพากันไปกินอยู่ใส่เด้คือว่าสีเอิญกาแฟสามสาวพ่อบอแม่มาเมื่อน,นี่สามสาวได้มาเนี่ย<ะ>ตัวสี่หัวจักสี่สี่กระเพย <laughs> หนึ่งสาวนางสาวนางสาวเพชรสาวบุญอ๋อสามสาวคือเก่าสาวซีสาวซุกเป็นอยู่กับเอิญผมมากินน้ำกันอ่ก็เจ้าก็เคยว่าเคยจ่ากันอยู่ว่าสาวซุก เคยอยู่เนาะโดยกับเป็โบโบ,บได้ตี่กานธะแบบว่าเคยไปลินน้ำกันอยู่หันบางมือถ้าว่าบ่มีเวียกกับไปลินน้ำกันถ้าว่าได้เวียกกับยู่เฮอนไปฮุนมานนะโอ้แบบนั้นน้อเพียงเนาะเอออันนี้เด้ออันนี้อันนี้นนนนนนแบบว่าตอบคำถามเอฟซีในเด้อเออตอบตรงๆรงในเด้อพี่น้องเนาะมีเอฟซีพี่น้องหลังจากที่ว่าจันมาเห็นเพื่อนคลิปก่อนเมื่อวานนี่เนาะเออลงคลิปไปเห็นน้องนางพี่น้งน <S <S นองเลย เดี๋ยวคอมเมนต์มาว่าน้องน้าง,งามขึ้นน้องหล่าไปเห็นยังมานี่ฮะฮะงามขึ้นแบบว่าหน้าตาขาวขึ้นงามขึ้นชิชนะเออเจ้าไปเห็นยังมาวันน้เห็นยัางานองกับยู่เพื่อนมปน,น,นี่แหละ<า>เอาย้อนย้อนไปเบิ่งพี่น,อน้องเนาะเมนควอมอยู่เอยเห็นคยยลิปแรกๆที่เราเอาลงไม้หาบน้งไม้ออกไปคายฮะเนาะกับปัจจุบันนี้ต่างกันต่างกันลายเนาะ จ้ากวไปลอยไปลักกันฉีดอ่าเอียงเพื่อเอินโบทอกโบทอกไปฉีดเออไปฉีดโบทอกไปฉีดอันนห้าคาวไปแจ๊กอะไรบอสสวยงามเนาะสวงามในจังได้แต่ละมือก็ไปหาน้าไม้ทางป่านะแต่ว่าหน้าน้องเพิ่นเนาะแปลว่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นอ่าแปลว่าแบบผู้สึกว่าซีเมนนอนรับสบายนอนตระเวงเนาะบริคิดเรื่องเฮิร์เรื่องซานเนาะ เออว่าไงนี่เห็นเพื่อนเห็นซานได้หลังงามเลยแบบออร่ามันขึ้นบาทนี้พี่น้องลยเนาะอคิดอยู่คิดในนึงแต่ว่าบริได้คิดหลายถึงบันได้ด้วยังคิดยังมีแนวคิดอยู่ปะโดยยังมีแนวคิดน่ะคิดแล้วยังบอกว่าได้ อเกินไปบม่ได้โดูคิดเรื่องนีเนาะโดนตหรือบ่โดยหักประจักหรือบ่โบมียังโมลิมี่ที่แบบคมหักคมยังเสมอโบเคยมีจ้าเธอยังโบเคยมีไผ่มาจีบบ่โดยแต่ทั้งโทรทัพท์โทรศัพท์ได้สามีบ่ แบบว่าเสร็จลินน้ำมูฮนาเสร็จลินเป็นมูซื้อ,อ,อมีอยู่แบลว่าถักมามาจีบฮนาบบเคยชักเชื่อ,อยังบบเคยมาปูปะหน้าตากันจักเชื่อเนาะโ,โอ้สพีีน,อน้องไยเนาะถือว่าเป็นสาวสูตรนบ้านบางคูในนี่พี่น,อน้องไยเนาะจับจองได้เด้อเอ่อ <laughs> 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 ไปได้ถามข่าวเรื่องกันต้นบาคูมุงห้วยเนี่ยมันตาย <laughs> ไปเลยไปจักเอาข่อยออกมา,มา <laughs> บ่ได้ตายหั่นน่ะเอออยากกินตําหุงได้มีบ่แต่บ่มีหุงตายคักบาดนี้เพิยังบ่ทันใหญ่เนาะมาหุงยังบ่ทันใหญ่ย่างเลาะเบิ่งเฮือนเจ้าอีกนอยนึงแหนอพาเบิ่งมอีกแต่พี่น้องคือ่เห็นความคืบหน้าไปอีกบ่ตลุตลางนั่นเนาะเพิ่นขุดอันนี้มาใส่พี่น้องเอ้ยอือันค่อยขออย่างนึงได้บ่น้อง เวลาหมากมันชุกนะจงไว้ให้นี่ไอ้กินได้บ่นี่มักได้นี่นะเสพเสพได้เนาะหมากตัวยิ่งใหญ่ก็มูนี่ได้จองเ้อสีเขียนชื่อไว้ก่อนบอเขียนไม่หลุดนะยันลืมยันเขาว่าตูนเขาบ่เาามานี่ยันบ่เาาเอานี่นี่ขีดไม่หลุดนี่เขียนเอาไว้ให้เออเขียนไม่เลยนี่เขียนชื่อคอยเด้อหมากนี่เรื่องงามๆเลยไอ้เบลจัมเสพได้หมากอันนี้นะมันแบบคือกินเมงกาปูนี่ แม่น้องก็กินไงแซ่บสุกเมื่อวานซื้อนี่ร่นแล้วแม่เท่าวเพิ่งเก็บไปก่อนโอ้โอ้มันสุกแต่มันร่นเองเนาะเย็นเนาะเย็นแห้งเนาะโอ้เหมาะแล้วอยู่นี่แหละใช่เหมาะเลยถ้าไปว่าเฮือนชานเจ้าแล้วเลยเอาเตียงเนาะมานั่งเอออเาเตียงมานั่งเฮ็ดคือเฮือนน้องเห็ดพนดีเย็นพี่น้องเลยเออโอ้คักคักคักอันนี้เนาะอ่าอันนี้พาเห็ดอันนี้น้องละ โอ้เพิ่นคุณนี่ขึ้นเนาะเพิ่นปูนเมื่อคืนนี่ะเราดินไม่ใช่นาะดินโพ่นได้เนาะดินโพ่นครับนี่โอ้ไปเชิญโอ้มากเอาโพ่นผูมาใช่ท่อพี่น้องเฮ็ดเอาน้องหล่าเอ้ยเนี่ยมันสงามขึ้นชานเจ้าก็เฮ็ดเอาเป่งเอาน้ำเนาะอ่าอนี้เด็ดเฮ็ดเห็บอาให้มันขึ้นมาเห็นเพียงกันเลยนี่เนาะมือเล็กมือน้อยเน้ำมันจังฮะมันจังน้ำจังบกเข่านั้น น้ำจังบวเข้เพื่อนเจ้าเนาะอ่านี่เด้ไม่กับพี่น้องเลยว้าไม่สี่ปงสี่เปดเดือ,อร้ายโอ้เดได้เลยพี่น้องเลยเดี๋ยวว่าจันทร์ที่ให้ทางไอ้สร้างเพื่อนเนาะกบเหลาแล้วก็เห็ดเป็นลูกติ่งเดียวกันเนาะอ่าลูกติ่งแบบอันธรรมดาอันนี้พี่นอ้องมันโมมีลวดลายเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ลูกติ่งจะขายบุคอยได้ว่นานิ่มได้ห้านพี่น้องเลยเพราะว่าคนนิยมกันเห็ดเฮือนดินเนาะ เฮือนแบบลูกติิงดั้งเดิมนี่เพื่อนจะโบอคอยเห็ดกันแล้วส่วนนี้นะพี่น้งองมีแต่ว่าเห็ดแต่ดินบงดินบล็อกไปเลยว่าสันพี่น้องโอ้ไม่งามนี่เนาะมีแต่อันกัะคักให้สร้างเพื่อนเอาไม้น,น,น,นี<ส>้ก็ได้ใส่เป็นประโยชน์เลยเส่วนอาจจะิงนินพอเจ้าวาวาสิสิพาไม้นั่นน่นเดี๋ยวเราจย์สีจ่ายให้ด้อเนาะเป็นเงินของทางเมนั่น สีดิพี่น้องอยู่ทางพังไทยเนาะ,อะมอบใหม่เมื่อนี้มาให้เนาะมาสิพี่น้องเลยนั่งนั่ก่อนน้องละ,ะเดี๋ยววันจันทร์สิมอบเงินให้ก่อนแบบนี้เนาะ <c oughs> นั่งนี่ก็ได้อโอเคเนาะสำหรับดินบล็อกและก็ปูนน้องละเมื่อนี้เนาะ,ะและก็เงินอีกจำนวนสามแสนเด้อให้พอเจ้าจ้างให้เพิ่นพาไม่เนาะ โดยเอาเก็บไว้โดยขอบใจเด้อโดยเนาะเอาขอบใจทางเมยนันสิดิเพิ่นผู้แรกพี่น้องเนาะเพิ่อนนางเบิงนางส้มเจ้าอยู่ตอนนี้อ่าเมยนันสิดิจันททุยพี่น้องอยู่ทางพังไทยเด้อเมยเพิ่นห่วมเป็นเจ้าภาพทางอ่าคาเฮ็ดบันไดให้เจ้าว่าซั่นเผื่เห็นว่ามยังบ่ทันมีงบเพิ่นเลยอาสาอยากเฮ็ดให้เนาะวันนี้ฝากมาขอบใจเมยเพิ่นเองนีหยังอยากบอกเมยเพิ่นบ่าโดย โดยทางนอกกับข,อขอบ้อมูลเขาจะละหลายเดอ้อแม่ทางฟังไทยฮานะที่เมตตาและอินดูน้องฮานะโดยน้องขอให้เพิ่อนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงตลอดปลอดภัยเดอ้อจะนี้ต่อไปโดยโดยสาธุโดย <laughs> พี่น้องไงเนาะออากะยินดีน้อดีใจน้อพี่น้องไงกำลังจะได้เพื่นไหมบานี้เนะเาะอ่ามืออืน่นให้สร้างมาเั็ดส่วนได้บานี้บาําบ่ญเออแหละวกันใดแล้ว,ลวเริ่มกันได้เลยอืออ่าพูนหามาละ จากเพิ่นชีบม่ได้คิดเพิ่มหรือว่าวันไหนเนาะเพราะว่ามันรวมกันเบิร์ดเดย์เนาะพ่อพี่แมนแมนแมนรวมเบิร์ดทั้งนั้นพี่ต้องการขากงขากอเพิ่นแต่ว่าอาจารย์กะลองเบิ่งเนาะมันสิพอะ่ฉพาะยังไงกะจังว่ากันอีกเนาะเป็นอ่ปูนหรือว่าดินบงดินบ๊อกเนาะทรายอันนี้ทรายช่มเจ้าออกมาอีกได้บ่นี่โดยพ่อพี่แกอยู่ในเซ่โดยโดยโดยแกเอาอยู่เซ่เลยพี่น้องกาย พออยู่บ่เบิ่งกันเนะาะจะจะกระสอบตอนนี้อ๋อหนึ่งสองสามสี่สอบพออยู่หรอกเนาะพ่ออยู่พออยู่พี่น้งงนะองเไยเนาะดีใจนำ้ำน้องมือหน้ามือในมาอาชีพได้เห็นน้องพนอยู่เฮือนหลังนี้เด้อบบดน,นี้พี่น้องเไยโอ้วิวดีแล้วก็เย็นเนาะน้องเนาะเย็นคักอากาศดีได้พี่น้องเไยอยู่ตลางเฮนะือนอ่าสาเหตุที่หลายคู่หลายคนเนาะอ่เพิ่งอยากได้เฮือนสองสั้นแบบนี้นี่พี่น้องเไยอยากนั่งอยู่ตลางเนาะมันเย็นแบบนั้น เอ้บริหารเบิ้งแสนเนาะขัไม่มันเดือดยังไงก็ให้พ่อเจ้าเฮ็ดเตียงเฮ็ดอย่างนั่งก็ได้เนาะด้อยแต่ว่าฟืนไฟนี่แงไดวันนี้สิจู่ใช้สถาบันนี่ยจู้ไฟเนี่ยมันสิจู่ฟืนจู่ไฟอยู่ใส้มุงเจ้าสิหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำนะนะจักแล้ว่าสิให้พ่อคนเห็ดตุ๋น้อยๆนะคือเหือดมาสาฮีตอ๋อสิเห็ดอันเห็ดตุ๋นเยอะทั้งดุมพี่ เห็นล้วก,ก็เพือนหลังนี้กับวัดสีมังทรงขึ้นเฮน่าสาวใเฮน่าสาวเห็นฮือนครัวนะอ๋อเฮือนหลังเก่าในสีมางบัานนี้เนาะโดยแล้วก็ขึ้นในเพิ่นหลังกระทรงกระสีกระซีขึ้นในเพิ่นโดยไม่ต่อหอกตามขึ้นในเพิ่นเบิดบัานนี้เนาะอ๋อโดยมางขึ้นแล้วก็ทั้งนั้นก็สะเป็นหน้าบ้านบัานนี้เนาะปลูกต้นไม้ต้นตอกต้นมะม่วงบางบ้านเด้อเนาะเออเอาโอเคสำนี้อาจารย์มอบสำนีก่อนเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ โดยทางนอกก็เขาบอกเขาจละลายเด้ออาจารย์เด้อโดยเขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าโดยนะเอาเอาดีใจนะพี่น้องเลยเนาะมือหนามือใด้สิมาใหม่อีกเด้อหน้าสิเข้ามาอีกอยู่มืออื่นเนาะมือสุดท้ายเดี๋ยวว่ามืออ่าโมเมนต์มือสุดท้ายได้พี่น้องเบาพิษอีกเลยเอ่อมือล่าสุดมืออื่นเนาะอ่าเดี๋ยวก็สิได้ลำลากลับบ้านก่อนนดีสิได้พ่อกับเบาเงาข้าวลาดได้บ้านเด้อ เออวันยาวพิ่นก็นสิข,ขึ้นมาหาเจ้าอีกอยู่มือวันที่8ว่าซั่นเนาะเออไปใส่มือป้าก่อนมื้อนี้ oh. สบายดีเ <Yeah. S 1> นาะไปพี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เนาะว่าจันทร์มาเป็นสะพานบุญให้ทางแม่นันสิริพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางภางไทยเห,หมาะหม่ทางวัจันเทพด,ดำเนินการเรื่อง บันไดว่าันพี่นท์เราไงเนาะอ่าวัชการ์ซื้อปูนแล้วก็ซื้อดินบล็อกแล้วก็ซื้ออ่าให้เพิ่นพาไม้เนาะพี่น้องเนาะอ่าดุกติ่งว่ชการ์ซื้อมาให้แล้วเมื่อวายตัวหนึ่งพี่น้องไงตัวใหญ่เนาะอ่าแต่ว่าตัวน้อยนี่บ่มีพี่น้องไงก็เลยสิให้สร้างเพิ่นอ่าจัดการตัวเอาไม้ก็ได้เนาะเอาเป็นไม้อ่มกบไม้กบโตลุบเลียมลุบยังมันแล้วก็งามคือกันอยู่พี่น้องไงลองเบิ่งเนาะ ไปสพี่น้องสำหรับเพื่อนชาติหลังนี้งบประมาณกับจกักยังบบผู้พี่น้องเนะาะว่าระทำไรเท่าไรเพราะว่าหลักๆก็กกเป็นทางเบาบุญเบาเงาเนานะบาจันกับสมทบค่า,าจ้างตอนนั้นก็หาพันพี่น้องเลยเนาะแล้วก็งบแม่เพิ่นให้มาเมื่อนี้ก็บหาพันเป็นหนึ่งหมื่นแล้วเนาะเฉพาะทางบาจันพี่น้องเลยแต่ก็จังสรุปให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับเมื่อนี้บาจันขอโตล้ำลาก่อนพี่น้องเลยขอให้ทาง แม่ทั้งสิริเนาะจงอยู่ดีมีแห่งจงมีความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อเนาะสุขกายสบายใจแม่ปรารถนาสิ่งใดเนาะจิตสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งหวัดปรารถนารับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเด้อเนาะอ่าสาธุพี่น้องเลยพ่อพรมเอฟซีปัชกูสุคนม์เนาะลาพ่อพรมอ่าบรรยากาศอ่าหมากอ่าเขียบพลังพี่น้องเลยเมื่อน,นี้เนาะอ่ามาเขียบพลัง เดี๋ยวสีไม้เอาหมางนี่แหละพี hmm ่น้องไงเกียนซื้อไปก่อนอ้าวตู <S <S 2> <S 2> <S ้โอนต้นอยู่เนาะจะไปลกแทะพี่น้องไงเนาะมักเป็นขนาดอ้าวแนาบงแนวบ้านงามได้พี่น้องให้มันเป็นโฮมเป็นเงาเนาะเอาไปแล้วพี่น้องเด้อ